วันนี้นะคะก็มาหาหมอเกี่ยวกับอาการของผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะปวดท้องประจำเดือนนะคะซึ่งจะปวดทุกเดือนแล้วก็วันนี้ก็คือหมอนัดมาติดตามอาการก็จะเป็นแผนกสูตินรีเวชค่ะ ส่วนการบริการของคุณหมอก็คือเป็นกันเองดีค่ะแล้วก็คุณหมอก็จะให้คำแนะนำค่ะแล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ สำหรับการบริการของศูนย์การแพทย์นะคะเนื่องจากว่าอยู่ใกล้สะดวกนะคะขั้นตอนก็เป็นไปอย่างรวดเร็วค่ะสมมติเรามีอาการอะไรนะคะก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ศูนย์การแพทย์ได้เลยนะคะ ซึ่งบริการรวดเร็วกว่าโรงพยาบาลข้างนอกเยอะเลยค่ะ